คันแข้วคันคาง เอาดวงบักใหญ่นี่มาปล่อยบาดนี่ ไป นี่ เอา <laughs> ตามต้นยูคา หมุนก่อนปล่อยซะ จับแกไปมัน จับหัวมันแกไป เอา หมุน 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 คมหัวลง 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 ปวดเอาไปผูกกับต้นโพธิ์ซะก่อน เดี๋ยวทำการไล่เสียก่อนนะบัด ปล่อยแล้ว ให้แล่น ให้แล่นเข้ามาทางในเด้อ อย่าแล่นไปทางนอก บาดนี้คันแข้วคันคางก็เลยเอามันบักใหญ่มาปล่อยมา เอา เอาวางไหม เอาวางไหม เอาไหม เอา ยัดต่อยมึงบาดนี่ ขึ้นมาบาดนี่ นี่ มึงจะเจอ มึงขึ้นยากเกินไป อย่าบอกไหม เจ้าอย่าบอกว่าพี่ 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 นั่น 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 เห็นมัน มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว เฮ้ย เอาไปเข้าร้อยมึงเหรอ นี่คันแข้วคันคางเลยปล่อยมันบุกดวงใหญ่แล้วบาดนี้ มันเวียนใส่เขากอไผ่อีกเลยนี่ นี่ มันเป็นจังใดหนอ นี่หนอ มาคันแข้วซะเนาะ
มันล่มน่ะคือดังว่าดังว่า
เข้าร้อย เข้าร้อย เดี๋ยวได้ให้เข้าไหม
ต่างของที่นี่ ต่างเข้าผิด
ฮะ
ต่างเข้าผิด
ต่างเข้าผิดบ่
โอ้ย อยู่บ่ผิดบ่เด้ อยู่ตัว
แม่น เทสแก้ตัวบาดนี่ พ่อใหญ่เราตั้งเข้าใหม่แล้ว เซียนบ่าวเก่าเด้อนี่ ปล่อยแล้วให้ยับออกเด้อ บ่มีประกันภัย <laughs> ปล่อยออก โยนแล้วปล่อย โยนแล้วให้แล่นเข้ามาทางในเพียงล่ะ <laughs> เอา ยับออก เจ้ายับออก เจ้ายับออก ยับออกแม่ ยับออกแม่ ไปลูกไป ไปลูกไป มึงสิเข้าไปตายบ่กอไผ่ มึงสิเข้าไปยังกอไผ่พุ้น โอ้ย มันบ่ผิดกอไผ่ แม่นความข่อยอีหลีบ่ล่ะบาด บ่ มันเอียงเข้าแต่กอไผ่นี่ มันเอียงไหน เดี๋ยว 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 กอไผ่ เมียนลงสอง เดี๋ยว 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 เดี๋ยวยับเสียกไหม บ่ไหม มันบ่ผิดดอกกอไผ่นั่น เสียกมันยืดมาเรื่อย เดี๋ยว <laughs> ฮะ บ่เศร้าไปโยน นี่ละ เฒ่ารู้บ่เฒ่าดันนี่เสี้ยนเก่าจังซี่ต้องเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำก็ เอาไหมวิทย์จะก่อไผละบาดวิทย์จะก่อไม้แล้ว ปฏิภาณก็คงสิมีแต่หางละบาดนี่ มันบ่มีหลักต่อกันนะ เลยผูกใส่ต้นโพไว้ เวียนแต่ที่เขาก่อไม้มันเป็นห่ามันหยัง <laughs> เอามาขึ้นสิสมมันนี่ 2-3 เมตรก็สิสมมื้อนี่ละเศร้าซ้อมแล้ว ไง โยนเราฟ้าวแล่นเด้อนะฟ้าวแล่นเด้อนะเจ้าน่ะ เอา <laughs> โยนขึ้น <laughs> โยนขึ้นดึงเสียกตึงๆมา เอาเสียกตึงๆเสียกตึงๆดึงถอยเข้าไปตึงๆจังได๋บ่ฮอดต้นไม้ดอกป่านนี่ ดึงตึงๆเลย เอาละ เอาไปเหยียบหางไว้ติ <laughs> จะไปเหยียบหางไว้มันก็บ่ขึ้นแล้ว <laughs> เฮ็ดบาปผู้เฒ่าเลยเนาะวะ เอ้า <laughs> มันบ่มีแฮงเดี๋ยวถอยกลับไปก่อนถอยกลับไปก่อน มันบิดเกาะมันบิดต้นไม้บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวลงมา ลงหมุนจริง
เอา
ลงมาลงมา
มันดึงมือเดียวก็บ่ไปแล้ว
ลงมา
เอานี่ สิมาแน่แล้วเอา โยนซัดขึ้นซัดขึ้นให้แห้งซัดขึ้นให้แห้งซัดขึ้นให้แห้ง ซัดขึ้น เออ ยังบอกเจ้ายังบอกอ่ะ นี่ เรียบร้อยว่ามึงบาดนี่ที่นี่ว่ามึงบาดนี่นี่ ยังบอกเขายังบอกยังบอกยังบอก อุ้ยยังบอกพี่ยังพี่พี่พี่มันอยู่หุ่มอยู่ข้าพี่ไกลๆนี่มึงจะจื้อบาดนี่ไอ้อยากเบิ่งใบอีแกกไงบาดนี่นี่ให้วางบ่เขินบาดนี่ เอ้ย ของแท้เลยบาดนี่ งามสวยงามเหลือเกินวันปักกะเป็น พวดพี่พื้อปีกเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบ
งานเสียงานเสียง
มันยันบ่ได้หรอก
เกี่ยวออกเนี่ย
เอาซ้ำนี่ละ หาปีกมันหัก นี่เป็นจังใด เดี๋ยวสนุกจังเอามาเทศใส่ไม้ใส่หัวมัน โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ฮ่าฮ่า นี่ อย่าเจอบาด สวยงามบ่พี่น้อง สวยงามบ่ ขอเสียงนะครับ ตัวแนวนี่ โอ้ย ดีๆ เลยบาดนี่ นี่ เสียก ผูกที่ต้นโพธิ์ไป ถ้าต้นโพธิ์ไปนี่ก็เรียบร้อยโลดบาดนี่ โอ้ย เที่ยงเป็นเที่ยงเลยบาดนี่ สวยงามบ่ สวยงามบ่ ขอเสียงหน่อยครับ <laughs> โอ้ย สวยงามเหลือเกิน ขอบคุณ ขอบคุณพ่อใหญ่นี่ ให้เราสุขๆ หมานๆ เด้อ ถืกรางวัลที่ 1 มาปล่อยว่าวอีแกกใหญ่นำกัน หาคนหนุ่มวัยรุ่นก็จักไปไส ลมก็สิหมดก่อน มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย มื้ออื่นลมก็สิอ่อนลงไป บ่มีลม นี่ เอ้ย ตัวโหน่ได้อยู่เที่ยงโจโก้ บ่มีแซว บ่มีหวย เออ น่ะ สวยงามเหลือเกิน อ่ะ เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากลุ้นใจหายใจคว่ำ เราเห็นขาบ่ดียังย่านเราแล่นของต่อเฟียงลมเลย อย่าว่ามีหางเด้อ ใส่เพื่อความสมดุลซื่อๆ <laughs> ที่จริงบ่ใส่หางมันก็สิขึ้นอยู่ดอก แต่ว่าตัวนี้หางตั้งใส่ให้มันเกิดความสวยงามซื่อๆ <laughs> เอาผ่านผ่านผ่านทีรีเลย สวยงามในสามโลก <laughs> ตอนนี้ลมเริ่มอ่อน แน่ ถอยลงก็ขึ้น ถอยลงก็ขึ้น เด้ย เดินขึ้นดีครับ นี่ จื้อจ้า มาจะติงจ้าตัวแนวนี่ ถ้าขึ้นดีปานนี้ ถ้าแม่นไหมไทยก็บอกว่าเสียงอยู่ไสเสียง ขอเสียงหน่อยครับ <laughs> ที่นี่เลย สวยงาม ตอนนี้ลมหมด ตอนนี้ลมหมดแล้ว ตอนนี้ลมหมด เริ่มอวย เบาๆ ตอนนี้ลมเริ่มสิหมดแล้ว ถอยต่ำลงมาเบาๆ
ตลอดเวลาแม่นบ่
เจอลมอ่อน นี่
เดี๋ยวผมได้มือได้โทรหานะครับ นี่เลย
ลงมานิ่มๆ ลูก ลงมานิ่มๆ เบาๆ ลูก เบาๆ นิ่มๆ เบาๆ ลงเบาๆ อย่าให้ลบการกระทบกระเทือน วะถ่าย ตึง หางสีฟ้าแบบสวยงามเหลือเกิน <laughs> ขึ้นก็สวยงาม ลงก็สวยงาม ในสามโลก ผ่าน